ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อครับผมเช้านี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิมาบอกสู่ฟังครับผมสิมาแจ้งข่าวให้พี่น้องฟังได้ครับเด้อ ครับ วันนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิ มี โปรเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องครับผมเป็นการคืนกำไรให้พี่น้องได้ครับเด้อครับ วันนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิมาปล่อยไก่รุ่นนี้ครับผม ครับไก่รุ่นนี้เด้อ ครับ ครับเป็นไก่รุ่นนี้ครับผมพี่น้องครับ ไก่บกเลดเซฟนกนะพี่น้องเด้อครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวมันมีโลโก้เพราะว่าโรงงานเพิ่นลืมตีโลโก้ให้เพิ่นจะหน่อยครับ ก็เลยได้มาแบบนี้ ยิ่งได้คือเก่าครับผมดีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับ ครับ วันนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิมาจัดโปรให้พี่น้องครับผม สองอย่างนี่สามร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อแถมลูกดอกความหนึ่งลูกครับผม ตัวนี้เป็นลูกดอกสี่สิบเส้น หัว หัวทองเหลืองแต่ว่าเป็นหัวพอกธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเป็นธรรมดาครับผมหัวธรรมดาสี่สิบเซนแหละครับผมพี่น้อง ครับ ครับ ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทที่เขาครับพี่น้องสนใจฝากโทรมามีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องครับผมถ้าผู้ใดสนใจอยากได้เด้อครับผมฝากกันแชร์กันไปให้เพื่อนเห็นครับผมแล้วก็ โทรแจ้งเข้ามาครับผมพี่น้อง ครับโทรจะง่ายสิเร็วครับผมพี่น้อง ครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ว่าจะใช้น้อย จัดโปรให้พี่น้องครับผม แถมลูกเลยนี่ชุดนี้ ชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับผมพี่น้องสามร้อยห้าสิบบาทฟรีส่งไม่มีค่าส่งเลยพี่น้องเด้อ จัดส่งฟรีพร้อมครับผมอ่ะฝาก ไปบอกพี่น้องครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ